ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าใครไม่รู้จัก Ice Bucket เนี่ยนะคะอาจจะเชยได้นะคะ
อุ๊ย เหรอ
<laughs> ไม่ใช่อะไร
เริ่มเชยแล้ว
คือตอนนี้เนี่ยมันมีการท้าทายกันในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก
<chuckles> ค่ะว่า
ให้มีการเอาน้ำแข็งมาราดตัวไม่ใช่ถูหลังนะ
โอ๊ย
ไม่ใช่ถูหลังนะคะคุณไอรินเอาน้ำแข็งมาราดตัวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งการราดตัวนั้นน่ะเป็นการทำเพื่อบริจาคด้วย
เหรอ
ให้กับคนที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่า
อ๋อ
เอ แอล เอส นะคะ Research ค่ะเป็นกิจกรรมที่ท้ากันไปในโลกออนไลน์ของคนดังนะคะอย่างมาร์ค
ค่ะ
ซักเคอร์เบิร์กไปท้าบิลเกตส์นะคะแล้วก็เริ่มต้นจากนั้นมาก็จะมีการต่อเนื่องเป็นโดมิโนเลยทีเดียวคนไทยเอาบ้าง
อืม ค่ะ
แต่จริงๆเขาบอกว่ามันเป็นการท้าแล้วคนที่ที่ท้าเนี่ยบริจาคด้วยราดด้วยบริจาคด้วยแล้วก็คนที่ทำต่อไปก็ต้องบริจาคให้กับองค์กรนี้แต่ไม่รู้ว่า
ยังไง อืม
ดาราไทยของเราคนไทยของเราที่ทำเนี่ยบริจาคกันหรือเปล่านะคะเราไปดูบรรยากาศก่อนกันละกัน
คุณไปกดดันเขา <laughs>
เราไปดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะคะกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Ice Bucket Challenge นะคะทำเพื่อเพื่อหารายได้ให้กับองค์กร เอ แอล เอส Research นี่บิลเกตใช่ไหมนะคะช่วยผู้ที่ ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะก็มีการท้ากันไปค่ะ
อืม ค่ะ
มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ซี อี โอ Facebook ท้าไปยังบิลเกต ซี อี โอ Microsoft กับทิมคุก ซี อี โอ Apple ทำกันหมดเลยนะคะ
ค่ะนี่ไม่ใช่มาร์ค
อ่าลอง
ซักเคอร์เบิร์ก นี่บิลเกตส์นี่มาร์คค่ะ
นี่บิลเกตนี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กอ่าเมื่อกี้บิลเกตใช่
Or you have to donate a hundred dollars.
เห็นไหมเขาท้า
All right, here we go.
อ่าลองดู ตอนนี้กำลังแพร่หลายนี่เขาจะให้รู้สึกว่าการที่โดนน้ำแข็งเย็นราดเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะ
มันชายังไงเออมันจะตายยังไง
อ่ามันจะชาไปพักหนึ่งนั่นแหละ
มันเย็นแค่ไหน
นั่นคือแค่นิดเดียวแต่คนที่เป็นโรคนี้เขาแบบยาทั้งชีวิต
อันนี้ใคร นักร้องหรือ
เนี่ยน่าจะเป็นทีมคุกทีมคุกนี่ทีมคุกเลยนะคะ
ใคร
ซี อี โอ Apple
อ๋อ
อ่า แล้วเขาก็บริจาคกันแล้วผู้ที่บริจาคกันเนี่ยไม่น้อยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ต่อไป
บีเบอร์
จัสตินบีเบอร์ นี่มันน้ำนะคะ <laughs> ไม่ใช่น้ำแข็งนะคะจัสตินบีเบอร์
ไม่น้ำเขาอาจจะน้ำเย็นมากได้ไงเขาจึงทำท่าน่ะ
เออ นี่ดิฉันชอบอยู่คนนึงไม่รู้มีภาพหรือเปล่าโรนัลโดเดี๋ยวต้องดู
เออ <chuckles>
อันนี้ เจสันมารัสเปล่า อ่า
Rush เออว้าว
ว้าว
หนาวหนาว
<laughs> อ่า
แต่ดูไม่สะใจมันต้องไปล่าช่วง winter ส
ต้องเยอะกว่านี้
ิ
เออ
ช่วงนี้มัน summer เขานี่
เนม่าก็มาเนม่าน่ารักมากเลย
อันนี้มา
อ๋อ กระโดดเชียวแหมพ่อคุณจ๊ะ
เป็นน้ำแช่น้ำแข็งอะนะ มันเย็น มาทรู
อ่าทางของคนไทยบ้างคุณสุภชัยเจียรวนนท์ ซี อี โอ True Move นี่เขาคงบริจาคแหละก็ทำ Ice Bucket Challenge ด้วยโอ้คุณสุภชัย
อันนี้สามถัง
นาสามเลย
นี่ ไม่แมนเลยสองคนนะแทนที่จะเทตัวเอง
<laughs> สองคนเนี่ยสองคนนั้นเออการุมทีเดียวได้ได้ที
เอาดิฉันคิดว่าจะเทตัวเองเออ
นะคะอ่า อ่านะคะ ก็จริงๆแล้วมีอีกหลายภาพเขาบอกว่า
นี่สรุปบิลเกตเนี่ยหรูสุดเลยนะ
มี ใช่แล้วสรุปแล้วมีหลายคนนะ
มีทำเป็นกลไก
พระเอกของอะไรนะไอหุ่นยนต์น่ะอะไรนะ
อืม
ชื่อเรื่องอะไรนะ
Transformer เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เป็นที่เป็นตัววิ่งตัวเครื่องบินหุ่นยนต์บินได้อะที่ที่เขาเป็นตัวหุ่นยนต์ด้วยอะต้องต้องถามน้องๆลืมไปละไม่เป็นไรเมื่อวานเจอ
พวกซูเปอร์ฮีโร่
เราไม่ใช่อะไรมีคนไม่รู้มีข่าวกีฬาหรือเปล่าคือ
ใครคะ
นั่นค่ะทีมเรอัลมาดริดค่ะ
ฮะ
อ่าใครนะโรนัลโด
ออโรนัลโด
เขาใส่กางเกงในเลยค่ะ
อ๋อกางเกงในยี่ห้อตัวเองอะสิแล้วราดน้ำอุ้ยตายนี่เขา
ค่ะแล้วก็ ลาดเป็นม็อบเลยนะ ดิฉันเชื่อว่าคนต้องไปดูของโรนัลโดเยอะที่สุดแน่นอนแน่นอน
<laughs> เขามี hidden agenda หรือเปล่าอะ
อ่านะคะแต่ก็แหมเท่สุดๆเลย
<laughs> ใช่ไหม เอ
<laughs> ค่ะก็เป็นองค์กรที่ทำเพื่อเรียกว่าหาเงินนะคะก็ผู้ใครที่ทำอย่างนี้ก็บริจาคกันไปด้วยก็แล้วกันนะคะ
อ ค่ะ ก็เป็น
มีดาราหลายคนเมืองไทยแอบก็ไปทำกันด้วยแต่ขออนุญาตให้บริจาคกันด้วยนะคะดารานะคะ
อะไรคะ เดี๋ยวดาราบอกคุณน้อยช่วยเทไอซ์
ดิฉันจะไม่เทไง
บักเก็ตบ้าง
ดิฉันว่าจะมาเทให้คุณอยู่เนี่ย
<laughs>